สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนครับ มื้อนี้สิมาพามากินอาหารหวาน ของหวาน ผลไม้ครับพี่น้อง ของหวาน ของหวานคือหยังครับ ข้าวต้มมัดครับ กินข้าวก็ว่าได้ครับพี่น้อง ข้าวต้มมัดกับบักน้อยหน่าครับพี่น้อง บักน้อยหน่าสุกครับ ครับ บอกให้เบิ่งพี่น้องครับ แกะให้ดูครับ มันเป็นทางในมันเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง พลิกบับบับบับครับพี่น้อง โอ้ แขนเจ้าก้อดีเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันห่อส้มครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่กล้วยน้ำว้าครับ ข้างในครับ ซิมเบิ่งรสชาติโอเคครับ อร่อยครับ ได้บักน้อยหน่านำครับ บักน้อยหน่ากับบักเขียบนี่ครับ บักเขียบหนังเฮานี่ครับพี่น้อง บ่ต้องแกะ มันสิรูดออกไปเลยครับ บักน้อยหน่า บ่ บักเขียบหนังมันสิติดกับเปียกเด้ครับ อันนี้มันบักเขียบหนังมันก็เลยเฮ็ดกินง่ายครับพี่น้อง รูดออกเลย รูดแต่เปียกมันออกเลยครับ มันสิเป็นมีแต่นวลกับในครับ หวานหอมครับพี่น้อง ไปเก็บมาแต่ไฮ่แต่นาครับพี่น้อง เก็บมาบ่มไว้ครับ เป็นกิโล 2 กิโลนะครับ ในถุงครับ ถุง ใส่ถุงเต็มถุงยางนะพี่น้องนะ กินไปเทื่อนึงเลยนะครับนี่ เลยเอามากินอีกครับ เพราะว่ามันยังหลายอยู่นะครับ ก็แซ่บดีครับ โดนๆ กินเทื่อ เป็นหน้าของมันเนาะครับเนาะ กินกับข้าวต้ม เข้ากันปานหยังครับพี่น้อง เต็มถุงก็เหลือแค่นี้แหละครับ ได้ข้าวต้มมัดมา มัดบักใหญ่เลยครับพี่น้อง เบิ่งบักเขียบก็มีครับ บักเขียบก็ เบิ่งสิแกะให้เบิ่ง หวีมัดใหญ่บ่ครับ พุ้นน่ะ แต่ละกีบครับ เบ้อเร่อเลยครับพี่น้อง กีบหนึ่งนี่กิน ผู้บ่กินหลายก็อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ เหนียวนุ่มดีครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ครับ สิมีคลิปดีๆ ต่อไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ